แตงโมนิดา อยู่ในความทรงจำตลอดไป ขอบคุณข้อมูลจาก PPTV HD 36 ด้วยนะครับ ประวัติแตงโมนิดา ดาราสาวที่จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป ไร้ปาฏิหาริย์เจ้าหน้าที่พบร่างแตงโมนิดาลอยขึ้นกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากที่มีข่าวช็อกวงการกลางดึกวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมื่อมีรายงานว่านักแสดงสาวแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์หรือแตงโมภัทรธิดา วัย 37 ปี ประสบอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งทีมกู้ภัยก็ได้พยายามค้นหาเพื่อช่วยเหลือชีวิตของนักแสดงสาวอย่างสุดความสามารถ ท่ามกลางความหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจากคนในครอบครัว คนในวงการและแฟนๆ เปิ้ลนาคอนขี่เจ็ตสกีช่วยอีกแรง เผยภาพแฟนแตงโมลงเรือช่วยค้นหาร้องไห้ไม่นอนทั้งคืน แต่ช่วงสุดท้าย ช่วงบ่ายวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ก็พบกับข่าวเศร้า เมื่อได้รับการยืนยันว่าพบร่างของนักแสดงสาวแล้ว สร้างความเสียใจเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นการอาลัยแตงโมนิดา จะขอย้อนประวัติเส้นทางการสู้ชีวิตของเธอ และผลงานที่อยู่ในใจของทุกคนตลอดไปครับ สำหรับแตงโมนิดา พัชรวีรพงษ์นั้น หรือมีชื่อเดิมว่าภัทรธิดา พัชรวีรพงษ์ เธอเกิดที่โรงพยาบาลพร้อมมิตรกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 13 กันยายน 2527 ปัจจุบันอายุ 37 ปี เติบโตมากับคุณพ่อโสพล หลังจากที่พ่อและแม่ตัดสินใจแยกทางกัน ตอนนั้นแตงโมอายุได้ 3 ขวบครับ ด้านการศึกษา แตงโมนิดาเรียนชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนคริสตธรรมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เธอเรียนที่โรงเรียนเพนสมิธ ต่อมาจบผู้ช่วยการพยาบาล บางกอก NA เมืองทองธานี และปัจจุบันจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง วิทยาลัย นวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต โดยเข้าพิธีประสาทปริญญาวันที่ 23 มกราคม 2565 ที่ผ่านมา สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิง แตงโม เธอเริ่มเข้ามาทำงานในวงการตอนที่เรียนอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครับ โดยมีแมวมองชวนไปทดลองงานและให้นามบัตรไว้ จึงได้ไปแคสงานและได้ถ่ายโฆษณาเมื่อปี 2515 ได้เข้าประกวด Miss Teen Thailand ปี 2002 ได้ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 4 จากนั้น แตงโมเธอเห็นประกาศจากช่อง 7 จึงเข้าไปแคสงานและได้เล่นละครเรื่อง เบญจาคีตาความรักครับ จากนั้นก็มีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามต่อเนื่อง เริ่มต้นจากการเป็นตัวรองตัวร้าย และขึ้นเป็นนางเอกประกบพระเอกดังหลายคน และก็กลายเป็น เบอร์ต้นๆของช่องครับ ผลงานที่แจ้งเกิดทำให้แตงโมกลายเป็นที่รู้จัก คือละครเบญจาคีตาความรัก อุ่นไอรักใหญ่ใบบ้า กาสานาคา และอีกมากมาย ในปีพุทธศักราช 2557 หลังจากที่อยู่ในสังกัดวิกหมอชิตมา 11 ปี แตงโมได้ตัดสินใจผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระ แล้วก็ยังคงมีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับ ด้วยผลงานที่โดดเด่น แตงโมได้รับรางวัลการันตีความสามารถมากมายครับ อาทิ รางวัล Top Award สาขานักแสดงหน้าใหม่ยอดนิยม จากละครอุ่นไอรักทางช่อง 7 รางวัล Star Entertainment Awards สาขานักแสดงหน้าใหม่ที่ยอดเยี่ยม จากละครอุ่นไอรักทางช่อง 7 รางวัลเซเลบริตี้ที่สื่อให้ความสนใจมากที่สุดจากนิตยสารโอเคปี 2008 รางวัลนักแสดงสมทบหญิงดีเด่น รางวัลพิคเนตรชตจากละคร ใบไม้ที่ปลิดปลิวจากช่องวัน 31 ประจำปี 2562 รางวัลเนตรอัยราพรีอวอร์ด 2020 สาขานักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม จากละครเรื่องเล่รันจวน รวมทั้งรางวัลลูกตัวอย่างกตัญญูปี 2556 โครงการเฉลิมพระเกียรติ องค์ราชันและรางวัลกินรีทอง ปี 2560 สาขาลูกกตัญญูดีเด่นครับ แตงโม ได้ฉายาว่า แมวเก้าชีวิต เพราะเธอผ่านเหตุการณ์ในที่ต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคมาหลายครั้ง แต่ด้วยหัวใจและนักสู้ไม่ยอมแพ้แต่โชคชะตาทำให้เธอลุกขึ้นยืนได้ เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2550 แตงโมเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ระหว่างขับรถกลับบ้าน หลังเลิกงานถ่ายละคร โดยขับรถโฟล์คสวาเกนเปิดประทุนบนทางด่วนด้วยความเร็วสูง โดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัย และเกิดหลับในก่อนจะหักหลบคันข้างหน้าจนเสียหลักพลิกคว่ำและตัวกระเด็นออกมานอกรถ ซึ่งอุบัติเหตุครั้งใหญ่ในชีวิตจะทำให้ต้องศัลยกรรมครั้งใหญ่ เพราะอุบัติเหตุครั้งนี้คงยังจำกันได้นะครับ เมื่อเหตุการณ์เมื่อ 5 เมษายน 2550 นะครับ เมื่อ คุณแตงโมนะครับ ตอนนั้นก็หลังจากถ่ายละครเสร็จนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ แตงโมต้องเผชิญกับโรคซึมเศร้า และอยู่ในความดูแลของหมอ และทานยามาตลอด 10 ปี ซึ่งเธอเป็นดาราคนแรกๆที่ออกมาเปิดเผยว่า ป่วยเป็นโรคดังกล่าว และก้าวข้ามมาได้เพราะการดูแล และได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างครับ เมื่อครั้งที่ผู้เป็นพ่อจากไป เมื่อไม่กี่ปีก่อนก็สร้างความเสียใจให้แตงโมอย่างมาก แต่เธอก็ได้ทำหน้าที่ลูกอย่างดีที่สุด และดูแลคุณพ่อยามป่วย จนเรียนจบปริญญาตรี เพื่ออยากให้คุณพ่อภูมิใจ แม้ท่านจะไม่ได้อยู่ในวันสำเร็จของเธอ แต่เธอก็บอกว่า เชื่อว่าคุณพ่อจะมองลงมา และได้เห็นสิ่งที่เธอตั้งใจทำให้แล้ว แตงโมยังเดินหน้าต่อสู้กับชีวิตอย่างไม่ท้อ พยายามทำงานเพื่อปลดหนี้10 ล้าน ไม่ว่าจะงานอะไรทั้งในและนอกวงการก็ทำหมด รวมไปถึงไลฟ์ขายเสื้อผ้ามือสอง ด้วยความขยันทำให้สามารถปลดหนี้ได้เกินครึ่ง ในเรื่องความรัก แตงโมเคยคบหาคนในวงการบันเทิง และเคยเข้าพิธีแต่งงานกับนักร้องและนักแสดงหนุ่ม โตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ แต่หลังที่แต่งงานกันได้ไม่นาน ทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์ลง ซึ่งในตอนนั้นทำให้แตงโมเสียใจมาก และเคยคิดกินยาเกินขนาด จนต้องนำส่งโรงพยาบาลด่วนเพื่อล้างท้อง โดยปัจจุบันแตงโมได้คบอยู่กับเบิร์ดแฟนหนุ่มนอกวงการ และรักกันเป็นอย่างดี ก็ต้องขอแสดงความเสียใจ กับคุณเบิร์ดด้วยนะครับ จากการจากไปของคุณแตงโม อีกทั้งปัจจุบัน แตงโมมีบุตรบุญธรรมหนึ่งคนครับ คือเด็กหญิงอธิษฐาน จุฑาสุขสวัสดิ์หรือน้องอีสเตอร์ ซึ่งเป็นบุตรสาวของผู้จัดการส่วนตัวของเธอ ที่เจ้าตัวรักมาก และขอเลี้ยงเสมือนลูกสาวแท้ๆครับ และในวันที่ไร้ปาฏิหาริย์ แตงโมนิดาจากไป ไม่มีวันกลับ สร้างความโศกเศร้าอย่างมาก ให้กับคนในครอบครัว คนในวงการบันเทิง รวมทั้งแฟนๆ แต่เชื่อเหลือเกินว่า ชื่อเสียงและผลงานของเธอ ตลอดระยะเวลากว่า 20 ปี จะอยู่ในความทรงจำของทุกคน ตลอดไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก PPTV HD ขอบคุณครับ